สรยุทธเก็บอาการไม่อยู่ ยืนยันทันทีหลังถูกวิจารณ์ เรียกได้ว่าหลายๆคนก็พูดถึงกันหลังจากที่สรยุทธ สุธนจินดา กรมกรข่าวชื่อดังได้พูดถึงตอนหนึ่งในไลฟ์กรมกรข่าวคุยนอกจอ หลังโดนวิจารณ์ว่านำเสนอข่าวนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีมากเกินไป โดยทางสรยุทธได้สวนกลับว่าเราจะเสนอใครหรือจะเสนอข่าวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เดี๋ยวท่านก็หงุดหงิดอีกเอาท่านมาอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งปล่อยท่านไปหรือจะเอาอย่างนั้น พร้อมกับยืนขึ้นอธิบาย ด้านน้องไปแสดงความคิดเห็นว่าตอนนี้ไอไร้พุ่งเป้าไปที่คุณพิธา และมีความเคลื่อนไหวตลอดทั้งนี้ระหว่างที่สรยุทธแสดงความคิดเห็นถึงกับต้องยืนขึ้นพูดเลยทีเดียว